เรากำลังอยู่ในยุค next normal วันที่ทุกธุรกิจจะไม่มีวันเหมือนเดิม การเปลี่ยนแปลงนี้กระทบกับ SME ทุกราย เพราะวิกฤตคือปัญหาที่ต้องแก้ไข คือความเปลี่ยนแปลงที่รุกให้ต้องปรับตัว คืออุปสรรคที่สามารถแปลเปลี่ยนให้กลายเป็นโอกาสที่จะทำให้ SME กลับมาขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของไทย ด้วยพลังแห่งความเป็นผู้ประกอบการที่สามารถอยู่รอดได้อย่างยั่งยืน แบบ next normal ไบโพ Business Award by ศศิน รางวัลเกียรติยศของผู้ประกอบการ SME ไทย
ถ้าพูดถึงปัญหาในการทำธุรกิจหรือว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเรามองมันจะแบ่งออกเป็น2ส่วนคือปัญหาที่แก้ได้กับแก้ไม่ได้อย่างโควิดเองเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่เราแก้ไม่ได้แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากโฟกัสในสิ่งที่เราแก้ปัญหาได้ 90% มากกว่าคิดเลยว่าเหมือนเราวางออกเป็น action plan เป็นแผน A แผน B เลยว่าถ้าคนนึงติดอ่ะเราจะทำอะไรบ้างคือเราก็กลัวเราก็เลย plan ตรงนี้ไว้ล่วงหน้ามีเบอร์โทรของสาธารณสุขของโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดแม้กระทั่งโรงพยาบาลที่ตรวจโควิดเงี้ยคือเราทำข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ผมว่ายุคนี้เป็นยุคของการปรับตัวครับผมก็คือมองหาโอกาสใหม่ๆตลอดเวลาสร้างโอกาสสร้างรายได้สร้าง income ใหม่ๆเข้ามาในบริษัทครับ
ทุกวิกฤตอะค่ะมันมีโอกาสเสมอเราจะต้องเตรียมตัวของเราให้พร้อมทุกครั้งเพื่อให้รองรับโอกาสที่เข้ามาใหม่ปัจจุบันเองอย่างโรงงานของเราเขาบอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีวิกฤตค่อนข้างวิกฤตแต่อย่างบริษัทของเราเองอะเราก็สร้างโรงงานในปีนี้ซึ่งทุกคนมองว่าอาจจะเป็นยุคที่ไม่เหมาะกับการลงทุนเลยแต่เราก็เห็นโอกาสค่าเหล็กถูกค่าใช้จ่ายที่น้อยลงเราเห็นโอกาสตรงนี้เราก็สามารถเอามาเป็นวิกฤตเป็นโอกาสได้งั้นเราต้องคิดว่าอาจจะต้องมองโอกาสเหมือนเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโอกาสที่มาถึงถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่โอกาสมันมาเราก็ได้โอกาสนั้นนะคะในการทำธุรกิจ
การทำธุรกิจมันก็คือการแก้ปัญหา เราก็หาวิธีแก้ให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็หาวิธีที่แบบว่าให้มันเสียหายน้อยที่สุด เราก็มีพนักงานที่ค่อนข้างเยอะอยู่ เราก็มาคิดว่าเราจะหาทางออกยังไง ใครที่พร้อมจะอยู่ช่วย ส่วนใครที่จะกลับบ้านกลับบ้านนะ เราก็อาจจะมีช่วยเหลือต่อเดือนนิดหน่อย เดือนละ 4-5 พันเนี่ยครับ คือเขาอยู่ที่บ้านเขาไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ให้เขาเพื่อให้คุณอยู่ได้ แต่พนักงานที่มาทำงานก็คือเราก็จ่ายเป็นปกติ เขาก็อยู่กับเรา เขาก็สู้มากับเรา จนถึงตอนนี้เรามีวิกฤตเราก็ทิ้งเขาไม่ได้ เราก็ต้องช่วยต่อไปนะครับ ชีวิตของเราก็คือการแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจมันก็คือการแก้ปัญหา ณ ตอนนั้นที่เรายังไม่เปิดสาขาเราก็มีปัญหา พอเราเปิด1สาขาเราก็มีปัญหา ทุกวันนี้เรามี 13 สาขาเราก็มีปัญหาเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเราแก้แล้วมันดีแล้ว แต่อีกเดือนนึงมันก็อาจจะเป็นปัญหาที่เราก็ต้องแก้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นชีวิตมันก็คือการเรียนรู้แล้วก็ต้องแก้ไขปัญหาครับ คุณไม่ต้องไปมองหรอกว่าคู่แข่งเขาจะแบบจะมีอะไรที่ดีกว่าเราหรือแย่กว่าเราหรือแตกต่างจากเรายังไงแต่ว่าถ้าเราสามารถรักษามาตรฐานของเราได้รักษาคุณภาพของอาหารของเราได้เนี่ยมันจะเป็นตัวการันตีเองว่าแบบลูกค้าก็จะกลับมา
มันเป็นเรื่องที่เราต้องรักษาความซื่อสัตย์คุณภาพ แล้วก็ราคาที่เหมาะสม มันเป็นจุดที่ทำให้เราอยู่อย่างยั่งยืน พี่อยู่มา 16 ปี แล้วพี่ก็ยังอยากจะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพต่อไป ในราคาที่เหมาะสม แล้วก็ยังจะรักษาคุณภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะพี่ไม่เคยคิดว่าจะทำอะไรให้มันแย่ลง พี่มีความรู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจที่มีคนชมว่าอร่อย ทำมันให้ดี ทำให้มันมีคุณภาพอะค่ะ มันก็จะเป็นที่ ติดใจลูกค้า แล้วก็ลูกค้าก็จะหามัน พอเกิดโควิดนี่เป็นบทพิสูจน์พี่ดีมากเลยค่ะ สินค้าพี่ขายดีมากเลย อันนี้เป็นเรื่องของความมั่นใจในคุณภาพ เรามีความสะอาด เราไม่ใช้วัตถุกันเสีย ไม่ใช้สารฟอก มันเหมือนเป็นรางวัลนะคะ 10 กว่าปี มันเป็นรางวัลที่ดีสำหรับเรา
ในภาวะที่เกิดวิกฤตเนี่ยนะคะสิ่งแรกที่เราต้องบอกกับตัวเราเองในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารสูงสุดของบริษัทนะคะต้องมีสติค่ะ ต้องมีสติแล้วเข้าใจสถานการณ์นะคะถ้าบอกว่าไม่ตกใจคงไม่ใช่การตกใจของคนเนี่ยตกใจแล้ว how to ทำยังไงต่อ ความคิดที่มองว่าเป็น negative อันนั้นเป็น attitude ที่ผิดพี่รู้ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันสามารถเปิดเผยทำวิกฤตให้เป็นโอกาสได้แล้วมันเกิดประโยชน์กับทั้งองค์กรเราและกับประเทศ เราบอกกับพนักงานทุกคนนะคะของ UAE ว่าในช่วงของวิกฤตเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำนะคะจากนี้ไปเนี่ยทุกอย่างมันจะเปลี่ยนเพราะฉะนั้นต้องดึงจุดแข็งของตัวเองเนี่ยขึ้นมาเป็นจุดเด่น ให้มีความเป็นมืออาชีพที่สูงขึ้นแล้วก้าวกระโดดไปอีกขั้นตอนหนึ่งเลยทันทีว่าเราต้องรักษาความเป็น leader ในวงการนี้ให้อยู่การบริหารจัดการก็จำเป็นต้องใช้ระบบซอฟต์แวร์ต่างๆเข้ามาช่วยเพื่อทำให้มัน lean นะคะให้สามารถที่จะบริหารจัดการค่าใช้จ่ายให้มันอยู่ในระดับที่เราพอใจแล้วเราเชื่อว่าในอีกสักปี2ปีเนี่ยเมื่อวิกฤตมันหายไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เรา ตั้งใจลงทุนและเตรียมการตรงนี้มันจะทำให้เราสามารถต่อยอดให้เราเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นในวงการนี้ได้ต่อไปค่ะ
แต่การที่เราเข้าสู่อะไรนะน่านน้ำใหม่หรือเรื่องใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราคิดว่าเป็นขั้นตอนที่ควรจะไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มมูลค่าสินค้า การเพิ่มความสามารถในการส่งออก การวิจัยและพัฒนา การขายและการโฆษณาออนไลน์รวมถึงการส่งเสริมการเพาะปลูก เพราะเราเห็นว่าถ้าเราอยู่ที่เดิมเนี่ยมีแต่จะถดถอย การออกไปทำก็เสี่ยง การไม่ทำก็เสี่ยง พูดถึงโควิดเนี่ยโควิดถามว่ากระทบเราอย่างไร โอ้โห เป็นรายได้ที่น้อย ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนรายได้น้อยในระดับแบบ 10-15 ปีที่ผ่านมานี่คือน้อยที่สุด มันยากคือว่าเราต้องไม่ตกใจ หรือเสียศูนย์ แต่เราต้องเป็นหน้าที่เข้มแข็งเพื่อจะบอกว่าเราบัญชาการได้ เรายังเดินหน้าได้ ทำธุรกิจ มีกำไรก็อย่าไปดีใจมาก ขาดทุนก็อย่าไปเสียใจมาก มันเป็นธรรมชาติของธุรกิจ แต่สิ่งที่เสียไม่ได้คือชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือของเรา คือตอนแรกที่ได้ทราบว่าได้รับรางวัล Bipro Business Award by ศศินเนี่ยตกใจ แล้วก็ดีใจว่าสิ่งที่เราทำมามันถูกทาง มันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มทำอะไรถูกทาง มีคนเห็นโอกาสว่าเราทำได้เรื่องที่ดี ก็เป็นกำลังใจที่เราไปทำเรื่องเดิมๆนี่แหละ หรือว่าเรื่องใหม่ๆที่มันจะดีขึ้นกว่านี้ ก็คิดว่าทำให้ตัวเรารู้สึกดีใจ ทีมงานก็น่าจะดีใจมากๆ